กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบิร์ดสุขุสุคนสมองสุบอนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเดือนอีกแล้วพี่น้อง
เขาไปหน่อย
กินตำข้าวปุ้นตำซั่วข้าวปุ้นแซ่บๆนำแม่น้องเดือนเนาะมื้อนี้เนาะ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งใกล้ๆพี่น้องเอ้ยสิพาเบิ่งใกล้ๆเนาะ ป๊าดสีสันแม่น้องเดือนตำมื้อนี้สุดยอดคักเลยพี่น้องเอ้ย
ตำกับปุ่นยั่วๆพี่น้องเอ้ยน้ำมันไหลลงมาทางผีเบิด
แม่น กระโตกก็อยากเอียงๆเล็กน้อยเนาะ มันเอียงมาทางนี้ซะมันเอียงมาทางกล้องซะ
ยังบ่
ได้บ่ แม่น้องเดือนโซ่คำแรกแหกมานพี่น้องเอ้ยโห
แนมนำ อัน แม่น้องเดือนโทษน้ำทานหมอ มาขาวน้ำเกลือหายแย่จ่อยพี่น้องเอ้ยเป็นเมื่อย
เป็นยังเนาะ กินก็ได้เลียวพวกเนี้ยพวกนี้เอ้า บ่าวควันสมวยก็อยู่เฮือนอยู่ดอกเขาเจ้าก็อันนั้นอยู่ดอกบ่เป็นหยังดอก กินได้ไปเบิ่ง อาการเป็นจั่งใดเนาะ ให้แม่น้องเดือนเว้าสู่ฟังก่อน เนาะ
โอ้ยเขาก็บ่ได้ เนาะเขามากิน เอากินผักมาซองเลยแทน เนาะ
กิน หมอก็มาเวลากินพอดีเลยเนาะ
นี่สมพักพี่น้องเอ้ย เป็นสมพักบัว
เป็ดไก่ก็อยากลายนี่จักหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ
ขอเจ้าอวดกล้องลงตั้งแต่คนบ่ ไหนลูก
แต่ว่าแจ้งเด้เอานั่นนี่เนาะ
เสร็จขึ้นมาดีแต่
เส้นบ่ได้ตัดเลย
ยาวขนาดเจ้ากินปลากัน
ล้มๆซับ นะเดี๋ยวไปได้หน่อยนึงจ้ะ สบายดีสบายดีพี่น้องอีกเทื่อนึงเนาะ อันนี้เอามาไว้แก้มเพชรพี่น้องเอ้ย หล่นชับประจักเลย นี่ กินตัวนี้นะมันจะบอกข้างท้อง ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ลาบหมูน้ำตก
พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็กินแต่ว่ามื้อนี้คิดอยากอีกพี่น้องบาดเด้อ
กินผักบัวให้แม่คั้น
สุดยอดเลย
เสร็จนี่นะ
เหนียวหนึบคักเนาะ
นี่แหละ
เส้นซื้อนำตลาดน้อยพี่น้องเอ้ย ตลาดน้อยหรือว่ารถพุ่มพวงเนาะ
แม่น
ก็อยู่ใต้ร่มสบายเนาะ ขาย
มันก็อยู่ใต้ร่มมันคือติดกัน ยังมันจะเป็นอันนี้เลย
ก็บ่ได้เด็ดจักดีเลย
เออ มาขับแท้
สายเหนือสายในเลย กินตำซั่วข้าวปุ้นมันต้องกินแนวนี้พี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆ แนวนี้เนาะ แม่น้องเดือน
จวด
เอาค่ะ ขอเด็ดก่อน มันก็ใส่มือนำพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำพ่อน้องเดือน แม่น้องเดือน พี่น้องตอนเที่ยงเนาะ คำใหญ่ๆ กับผักกรอบๆ พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มีกุ้งสด บ่มีอันใส่พี่น้องเอ้ย
แต่หมึกลวกตีนไก่ที่สุดท้ายเลย
เอาตามนี้เนาะ น้ำยั่วๆ เลยพี่น้องเอ้ย ทางน้ำมาขอทางนี้เบิด มันเงี่ยง กระโตกเงี่ยง
กินสองคนผัวเมียพี่น้อง กินแนวใดก็ได้ แม่นบ่ น้ำปลาแดก
โอ้ โอ้ ตาย
ออกก็ตัวนี้
ว่ากระโตกแฮงมันบ่สมดุลเลย เอาออก
แซ่บเนาะ
ไปนะ จักจั่น โอ้ เส้นพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย
ยายจ่อยเป็นเมื่อยพี่น้องเอ้ย ลืมไปด้วยไอ้ฟัน อัน แม่น้องเดือนก็เลยโทรนำหมอ ให้หมอมาเข้าน้ำเกลือให้ แม่น้องเดือนแหละมาตำข้าวปุ้น หากะตำข้าวปุ้นแล้ว พอดีหมอมาฮอดพี่น้องเอ้ย ก็เลยเถ้าแม่ไปเบิ่ง
เด็ดกับข้าวปุ้นคลายเครื่อง
ตำแล้วยายข้าวปุ้นคลายเครื่อง แล้วกินแล้วก็สิมาส่องเบิ่งยาย ว่าเป็นแนวใด
อุ้ย อยากกินแนวนี้แต่เฮิงเลย
ครับ มื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนไปซื้อประกันชีวิต ให้อันยายจ่อยแล้วก็กับอันพ่อ
พ่อแท้ๆของเจ้า คนบ่เคยเห็นเนาะ บ่เคยเข้ากล้องจักเทื่อเนาะเฮ้ย
บ่เคยเข้ากล้องมันก็คือ
อุ้ย ล่มก็พอล่มพี่น้องเอ้ย
พ่อแท้ๆกะ กี้เพิ่นไปทำงานพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัวนม ไปรีดนมอยู่โคราช ตอนนี้เพิ่นขึ้นมาแล้ว เพิ่นไปอยู่บ้านเมียเพิ่น เพิ่นเอาเมีย เพิ่นไปอยู่นำเมีย เมียเพิ่นก็ป่วยตอนนี้พี่น้องเอ้ย ป่วยแฮงเลย
มื้อน่ะเห็นอยู่โรงหมอเนาะ เริ่มสิใส่บ่วงบ่ได้เลย ใส่มือได้บัดนี้ หมดแล้ว พี่น้อง
บาง 4-5 มื้อขึ้นหลังนั่น น้องเดือนไปขายหมู
มาแล้วแม่
ไปเห็นเพิ่นอยู่คลินิกพี่น้องเอ้ย เพิ่นพาเมียเพิ่นมาหาหมอ เอาแตงโมให้เพิ่น บ้านก็บ่ไกลกันดอกพี่น้องเอ้ย มันเอาเมียอยู่บ้านปัง บ้านพ่อมินนี่เนาะ
เมียคนที่เท่าไหร่อะ
บ่แม่น บ่แม่นบ้านอันพอมินนี่ บ้านอัน
มันน้อย
บ้านของอัน น้องแทนพี่น้องเอ้ย บ้านน้องแทน บ้านปังน้อย
ป๊าดโธ่ อ่อนทูเลยบัดนี้ เผ็ด โอ้ เผ็ดก็แก้ด้วยตัวนี้พี่น้องเอ้ย
จะถามได้แล้วก็ เมียคนที่เท่าไรจะบอก ประมาณคนที่ 7 คนที่ 8 นี่แหละ
คนที่ 7 คนที่ 8 ว่าซั่น พ่อของอันแม่น้องเดือนเนาะ มีเมียแปดคนพี่น้องเอ้ย
แล้วทีละคนนะ บ่ได้ทีเดียว
พูดอยู่แล้ว ทีละคน นี่สามองค์ดำอยู่แล้ว <laughs> เอาโลดเดียวแปดคนโลด เห็นอยู่ในข่าวนะ อยู่ยักยก
ก็ได้
มันล้มพี่น้องเอ้ยเนาะ
จะเจอกลางด้วย เดี๋ยวคือมากินด้วยนะลูก ไปกินข้าว
หมูมันหวานกรอบๆ พี่น้องเอ้ย กินแก้เผ็ด
ข้อยว่าสิบ่กินเท่าใดหมากโม ข้อยเป็นหวัดเจ็บคออยู่ มาหลอกเลย
หมากโมที่ไปขายแหละพี่น้องเนาะ เหลือมาเล็กน้อย ไปขาย ไปนะเขาตีเออ บ่สุกเนาะ เขาขายแรงตัว แรงจะว่าพี่น้องเอ้ย คืออย่างเดียวกาบมันจักหนาจักน้อย เพราะมันเป็นพันธุ์มัน แซ่บ
ประตูนชวนข่อย ไปเยี่ยมอันเมียของสาวพ่อพี่น้องเอ้ย เป็นโซ่ ป่วยนะ ป่วยนะ แม่น้องเดือนก็เลยแบบบ่กล้าไปหรอก คือแม่น้องเดือนบ่อยากวุ่นวายนำนะ
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ กินโลด
ว่าแบบเดียวก็ โอ้
มันสิหวานโพด แซ่บๆ เลยตำข้าวปุ้น
สำลัก สำลัก ตายหมด
โอ้ย แซ่บเด้ แฮงเผ็ดแฮงกินแฮงแซ่บ
กินเบิด มันรสชาติที่เฮามัก
บ่ไหวแล้วบัดนี้ เผ็ด ผ่อนก้นแฮงเผ็ด กินตัวนี้กะพอไหวเผ็ดอยู่ตอนกินพี่น้องเอ้ย พอเช้ากินแล้วก็แฮงเผ็ดกว่าเก่า จะว่าอยู่
กินแล้วเช้าเผ็ด ไปเลย บ่ไปเลย โอ้ย
จะมาจะมาจะบ่เห็นคนเลยนั่นน่ะ ป๊าดโธ่ เกลี้ยงคักเกลี้ยงแน่พี่น้องเอ้ย กินสองคนก็ได้ พู้น น้องเดือนยังแซ่บอยู่
ตำเองมันจะได้รสชาติ
ป๊าดโธ่ เบิ่งกระโตกพี่น้องเอ้ย
น้องแป้งตำมื้อวานรสชาติบ่ผ่าน
สิเอาบ่ให้เหลือจักเส้นเลยบ่ ป๊าดโธ่ แม่น้องเดือน แซ่บคักแซ่บหลายว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ผัวตำกินแซ่บ ยังบ่เคยได้กินฝีมือผัวเลยคือว่า
ของแซ่บมันต้อง มันสิได้กินง่ายๆ บ่ของแซ่บ นั่นแหละพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ลาแล้วเนาะ ลาไปกับคำสุดท้ายของแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย จุๆ เลยคำนี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง กราบสบายดี